เดี๋ยวนี้จะมาแกะ สั่งกล่องอลูมิเนียมมา จาก Shoppee นี่ยังไม่ได้แกะนะ ยังไม่มีรอยแกะเลย เดี๋ยวมาแกะ
ดูนะครับดูนะครับ
สดๆร้อนๆ 1,000 กว่าบาทแล้วเนี่ย
ดูนะครับดูนะครับ
ซีลดีจัด ว้า ซีลดีจัด เฮ้ยดีว่ะดีว่ะ แจ๋วว่ะ ซีลเซอร์อะไรดีจัด
ติด ABS
เอาดี ทำไมเดี๋ยวก็ดีอ่ะ
แต่ข้างนี้น่าจะ เดียว ABS ทั้งอันเลย
ฮะ
ABS ทั้งอันเลย
ABS คือ
พลาสติกอย่างดี
ก็ดีกว่าก่อนหน้าที่ผ่านมา
อลูมิเนียมข้างหน้า อลูมิเนียมข้างหน้า หนักอยู่นะ เรียบร้อยสั่งแม็กใหม่รอเลย
ฮะ
สั่งแม็กใหม่รอเลย
ไอ้เหี้ยกูขี้เกียจถอดใส่ถอดหลายทีเข้าใจไหม
เออคันนี้ดี
เออดีว่ะถูกใจกูเนี่ยคันนี้เออ ขอให้ได้ใช้นานๆเถอะ อุ้ย สปริงดีเกิน
ยาลังกาดีเว้ย
เดี๋ยวเช็คดูตำหนิดีกว่าไม่มีนะ โอเคทุกอย่าง
ติดเป็นเปล่า
เอาไม่มีถาดให้เหรอวะ ชิบหาย มันต้องมีดิมีป่ะอ๋อ ติดมาแล้ว
นี่
อ๋อแจ๋วว่ะ
เออข้อดีคือตรงนี้แหละ
พอมันเป็นลูกยางยึดใช่ไหม
ผมอยากได้
ซื้อ
ผมค่อย
สั่งเลยสั่งเลย
ค่อยสั่ง 1,500
ดูมันมีตำหนิอะไรวะ
แล้วล็อกได้ด้วยนะ
ฮะ
เวลาเราจะถอดเฉพาะกล่องไปก็ได้
ได้ก็ถอดอะไรข้างล่างใช่ไหม เออ อย่างน้อยรถคุณภาพดีกว่า
จัดดิ ลั่นดิ ลั่นดิ โอ้ซื้อเลย เดือนหน้าก็ได้
เดือนหน้าซื้อสปอร์ตไลท์อยู่เด้
ไปบอกพ่อ
สปริงดีจัดแม่งทำไมมันดีจังวะ เนี่ยสภาพภายในนะ เออ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อ๋อมีสองแบบให้เลือกว่ะแบบไหนสวยวะ
อีกอันหนึงอยู่ตรงนู้น
แถบเดียวกับแถบอะไรไปไหนวะ คู่มือ เนี่ยถือว่าผ่านนะร้านนี้นะ
เออ
ร้านดีบอกต่อ อันไหนไม่ดีกูด่าแม่งไอ้เหี้ย
ด่าแล้วลงนี้ด้วย
นี่ มา แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เออ ไม่มีปัญหาครับ ร้านนี้สนใจสั่งได้
ใช้ยาวๆใช้ยาวๆ
ชื่อร้านอะไรไม่รู้ ฮะ
ใช้ยาวๆอ่ะ
เออ จบคลิป